ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยังคงเป็นแสงสว่างและทางรอด และนี่คือเรื่องราวของนางสุนิษาชุมแก้ว ผู้ที่น้อมนำแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง จนกลายเป็นต้นแบบแห่งการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนิสาชุมแก้วนะคะ เป็นเจ้าเจ้าของแปลงโคกหนองนา บ้านเสม็ดจวน หมู่ที่สี่ ตำบลกุแหระ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนตัวดิฉันเองนะคะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการทำโคกหนองนาครั้งนี้นะคะ ก็เป็นคนที่ว่าชอบครอบครัวนะคะ คือเป็นทำเกษตรอยู่แล้วนะคะ สมัยรุ่นปู่รุ่นย่านะคะทำเกษตรทำนานะคะทำนามีวัวมีควายนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตเมื่อตอนที่เด็กๆนะคะ มันก็เกิดการอยู่ในสายเลือดนะคะ มันซึมซับมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ หลังจากที่ว่ามาเจอกับศาสตร์ของพระราชานะคะ ในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ท่านก็ส่งให้ชาวบ้านนะคะกินอยู่แบบพอเพียงนะคะ ปลูกผักปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะคะ โดยที่ว่าเราทำเองในที่ของตัวเอง ซึ่งตัวดิฉันเองก็เกิดความรู้สึกว่าใช้ชีวิตตามแบบฉบับที่พ่อหลวงทรงสอนมานะคะจะทำให้สุขภาพตัวเราเองและคนในครอบครัวดีขึ้นค่ะ และก็สำหรับแปลงโคกหนองนาพื้นที่สามไร่นี้นะคะ ตัวมีการแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ โดยมีส่วนโคกนะคะ ส่วนโคกก็จะทำจะปลูกป่านะคะ มีทั้งสูงกลางต่ำเตี้ยเรียดินและก็กินหัวค่ะซึ่งสูงก็เป็นไม้ที่ว่าเราใช้เราใช้สอยในการทำโรงเรือนนะคะ กลางก็คือเป็นไม้ที่ประเภทว่าเรากินยอดกินใบนะคะ ต่ำก็ประเภทที่ว่าเป็นพืชผักอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เรียดินกินหัวก็จะมีข่าขิงข่านะคะสำหรับที่ว่าเราใช้ในครัวเรือนค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของปศุสัตว์ค่ะ เป็นส่วนของปศุสัตว์ก็จะมีคอกห่านนะคะคอกไก่เลี้ยงไก่พันไก่นะคะ แล้วก็มีเป็ดด้วยนะคะ เป็ดเป็ดเทศแล้วก็เป็ดบาบารี่นะคะ เป็ดเนื้อด้วย แล้วก็เป็ดไข่ด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ทำคอกวัวไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะแยกเป็นสัดส่วนหมดนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นโรงเรือนปลูกผักนะคะ ผักปลอดสารพิษปลูกผักนะคะ เช่นมีคะน้า มีผักบุ้งกวางตุ้งอะไรประมาณนี้ค่ะ จะนั้นตัวนั้นจะคือจะยกเป็นโรงเรือนไว้เลยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะปลูกมะเขือพริกตะไคร้นะคะขมิ้นผักพืชสวนครัวนะคะ ไว้อีกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นที่พักนะคะ เป็นที่พักเป็นที่พักผ่อนเวลายามว่าเราเข้ามาทำสวนแล้วก็เราก็พักร้อนกินน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเป็น ศูนย์เรียนรู้ถ้าหากว่ามีเพื่อนๆมาเยี่ยมก็จะสามารถเป็นที่รองรับสมาชิกในโคกหนองนาได้ด้วยค่ะก็
จางมุ่นเลย
ส่วนหนึ่งก็ก็ก็เป็นหนองนะคะหนองก็มีการเลี้ยงปลานะคะมีการเลี้ยงปลาดุก
เยอะๆเนี่ยเนี่ยปลูกอันนี้ตาตั้งปีกันเนี่ย เนี่ยพี่
ปลาหมอ ปลาช่อน
ตาตั้งปี
ปลานิลนะคะ ปลาสุลต่านหรือว่าปลาบ้าค่ะแล้วก็จะมีปลาธรรมชาติขึ้นมาร่วมด้วยค่ะจากนั้นก็มาเป็นโซนของนานะคะ
แต่แต่ว่าต้นปลูกกันแต่มันนี่นี่แบบเนียนผมเอาผมเอาลำมันมาปลูก เนี่ยพี่จ้านี่
ซึ่งนานะคะดิฉันก็ปลูกข้าวนะคะ ปลูกปลูกข้าวซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวหอมปทุมค่ะข้าวหอมปทุมนะคะซึ่งข้าวพันธุ์นี้นะคะสามารถปลูกได้ทั้งในนาเป็นน้ำนะคะ
เดี๋ยวบูบูกำเรียนก็จ่ายใหม่นี่ จับ
แล้วก็เป็นเป็นนาส่วนที่ว่าแห้งนะหรือว่าเรา
ถึงนี่มันมันชุ่มมันด้วย ซึ่งทีนี้พวกเว้นก็นี่ตัวก็ตายต้น
ถ้าภาษาบ้านพี่สุก็เรียกว่าทำไร่นะคะพี่สุก็เอาเอามาทำในส่วนที่เป็นนาแต่ว่ามันไม่ได้มีน้ำนะคะ
ไม่กับจะประมาณเราห้าลำ
แต่ข้าวข้าวสายพันธุ์นี้ก็สามารถที่จะเติบโตแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เป็นอย่างดีค่ะ
โคโคโค น้ำกับความน้ำไปลำดูก็ความ
เราก็ยังมีการแบ่งปันเมล็ด พันธุ์นะคะดิฉันปลูกถั่วพลูนะคะ เราก็สามารถ
เรียกว่าผมยัดตัวเลยว่าผมไม่เข้าใจเลยนะว่าขึ้นกับเลยผมพอได้กัน
เอาเก็บเมล็ดพันธุ์ถั่วพลูเอาไว้เพื่อที่จะเป็นแบ่งปันให้กับ เพื่อนสมาชิกในกลุ่มโคกหนองนาด้วยกัน
เออก็อยู่มันเราได้ตามอยู่มัน
หรือว่าชาวบ้านที่ว่าเขาสนใจเขามา
นั่นแหละเรียกว่าผมไปเลยก็ก็นั้นนั่นก็แกก็น่าจริงเลยไม่ให้
เยี่ยมเยียนดิฉันในแปลงนะก็เขาสนใจที่จะเพาะปลูกนะดิฉันก็สามารถแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ที่ดิฉันเก็บไว้สำหรับแปลงโคกหนองนาแปลงนี้นะคะ น้องนักเรียนจากโรงเรียนวัดสมิทจวนเครือข่ายขาป่านะคะเขาได้มาศึกษาดูงาน ซึ่งในแปลงนี้นะคะก็มีฐานเรียนรู้ให้น้องๆได้เรียนรู้พิสูจน์ทำตรงนี้นะคะ อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีผลสัมฤทธิ์นะคะ ก็ได้รับคัดเลือกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ให้เป็นตัวแทนในการร่วมกิจกรรม เครือข่ายโคกหนองนาระดับประเทศนะคะ ได้นำผลิตภัณฑ์ที่ว่าทำผลิตในแปลงโคกหนองนา และก็เมล็ดพันธุ์ที่ในแปลงนะคะ ไปแลกเปลี่ยนกันกับแปลงโคกหนองนาของโซนภูมิภาคต่างๆด้วยค่ะสำหรับ สิ่งที่ดิฉันได้รับหลังจากที่ว่าดิฉันได้ทำแปลงโคกหนองนามาร่วมระยะเป็นเวลาสามปีแล้วนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ คือความสุขนะคะ ความสุขที่ดิฉันได้กินของที่ว่าปลอดสารพิษนะคะ กินของดีดิฉันอยากกินอะไรดิฉันก็ได้กินนะคะ เพราะว่าดิฉันอยากกินผักดิฉันก็ปลูกผัก ดิฉันอยากกินปลาดิฉันก็เลี้ยงปลาดิฉันอยากกินไข่ก็เลี้ยงไข่ไข่นะคะ มีทุกอย่างที่กินนะคะ แล้วก็กินทุกอย่างที่มี และก็ทำให้ตัวสุขภาพของดิฉันเองและครอบครัวนะคะ ซึ่งดิฉันเองก็เป็นคนที่ว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะจามนะคะ แต่ว่าตอนพอย้ายมาอยู่ที่แปลงโคกหนองนา รู้สึกว่าได้รับอากาศบริสุทธิ์นะคะ มันทำให้โรคภูมิแพ้ที่ดิฉันเป็นอยู่เป็นโรคประจำตัวตอนนี้หายแล้วค่ะ เมื่อเราปลูกกล้วยปลูกกล้วยเราก็สามารถมีรายได้นะคะ โดยการที่ว่าเราขายกล้วย ขายกล้วยดิบนะคะ ขายกล้วยสุกถ้าเยอะนะคะ เราก็สามารถนำกล้วยตรงนั้นมาแปรรูปนะคะทำกล้วยฉาบหรือว่าทำขนมห่อกล้วยขายในชุมชนนะคะขายในชุมชนซึ่งเป็นสิ่งที่ว่าขายดีมากเลยนะคะพี่จูชอบตรงนี้นะคะว่าขายแล้วมันได้เงินนะคะ ได้ ได้ตังค์ด้วยนะคะ ได้เป็นรายวันรายอาทิตย์นะคะ รายเดือนนะคะ ซึ่งพี่สุก็ภูมิใจตรงนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ เพียงแค่เราได้กิน หรือว่าเราได้ใช้หรือว่า เราได้แบ่งปันแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะได้ขายแล้วก็มีรายได้มาจุนเจือในครอบครัวส่วนหนึ่งด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ตัวดิฉันเองก็อยากจะขอบพระคุณนะคะพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะและก็ที่สำคัญนะคะพัฒนาชุมชนอำเภอทุ่งใหญ่นะคะที่ได้มอบโอกาสให้ให้พี่สุได้สานฝันของพี่สุที่อยากจะมีแปลงโคกหนองนาให้เป็นความจริงนะคะ ตัวดิฉันเองนะคะอยากจะตอบแทน ด้วยการที่ว่าช่วยกันเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนพัฒนาชุมชนให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไปค่ะ
โคกหนองนาเป็นศาสตร์พระราชาที่ทำได้จริง พระราชาทำอย่างไร เราทำแบบนั้น ปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ตามพื้นที่ เกิดเป็นความพอดีที่มีความสุข จากความรักในสายเลือดเกษตรกร สู่วิถีชีวิตที่พอเพียง นางสุนิสาชุมแก้ว คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการเดินตามรอยพระราชา พิสูจน์ให้เห็นว่า ความสุขที่แท้จริง เริ่มต้นได้จากความพอเพียง